สวัสดีครับ วันนี้เป็นการรีวิวนาฬิกา CASIO EDIFICE รุ่น EF-554SP นะครับผม จากร้านสยามนาฬิกาเซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น 3 นะครับผม CASIO EDIFICE รุ่นนี้เนี่ยเป็นตระกูล SP ตระกูล SP ก็คือตระกูลที่ว่า CASIO เขาจะออกแบบมาเพิ่ม ลวดลายที่หน้าปัดให้มีความพิเศษขึ้นมากกว่ารุ่นที่ไม่มี SP นะครับ อย่างตัวนี้เนี่ย เป็นนาฬิกา CASIO EDIFICE ซึ่งมีระบบกันน้ำ100 เมตร ที่หน้าปัดเนี่ยถ้ามองเข้าไปใกล้ๆเนี่ย ถ้าสังเกตดูดีๆจะมีลายเหมือนลายตารางเรียกลาย Kevlar นะครับผม ซึ่งตระกูลพวก ลงท้ายด้วย SP เนี่ยส่วนมากจะเป็นหน้าปัดที่เป็นลักษณะลงลายเป็น Kevlar นะครับ ปุ่มเนี่ยสองปุ่มเนี่ยใช้จับเวลานะครับ ลองกดดูนะฮะ เห็นข้างล่างวิ่งใช่ไหมฮะเริ่มจับเวลาแล้ว แล้วเข็มใหญ่ก็วิ่งตาม stop ก็กดปุ่มเดิม reset ครับผม นี่ครับ เม็ดมะยมนี่ เป็นเม็ดมะยมขันเกลียว เป็นระบบกันน้ำที่ดีหน่อยถ้าเป็นมะยมขันเกลียวนะฮะขันออกมาแล้วก็ดึงมาสุด สำหรับตั้งเวลาครับ กลางคืนเรืองแสงนะครับมีพรายน้ำแต้มที่เข็มแล้วก็ ที่บริเวณเข็มทั้งหมดนะครับผม ความหนาของตัวเรือนก็ไม่หนาเท่าไหร่ สายเป็น double lock เหมือนเดิมนะครับผม ตัวนี้ค่อนข้างจะออกแบบงานได้ดีอะฮะดูแข็งแรง บึกบึน แบบผู้ชายใช้กันนะฮะ ยังไงสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับติดต่อมาที่คุณพรชัยได้เลยนะครับผมที่ร้านสยามนาฬิกาเซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น 3 นะครับผม ขอขอบคุณที่ติดตามการรีวิวในวันนี้นะครับแล้วรอติดตามผลงานชุดต่อไปแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ